ขอพิซซ่าหนึ่งชิ้นค่ะ โอ้โหเร็วจังเลย ดูน่าอร่อย ฉันไม่ต้องการแค่ชิ้นเดียว แต่ฉันต้องการสิบชิ้น ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องการพิซซ่าหนึ่งร้อยชิ้น สั่งมาเลยเยอะๆ อะไรอ่ะ หนีแล้วทุกคน โอ้โห เราอยู่ที่ไหนอะ มันคือ challenge อาหารหนึ่งร้อยชั้น งั้นก็มาดูกันเลยทุกคนจะทำได้ยังไง ก่อนอื่นเราจะมีพิซซ่ามากมาย แต่ว่าฟีบี้มีพิซซ่าแค่ชิ้นเดียว แต่เธอก็มีไอเดียที่น่าสนใจ และเธอก็ดูเหมือนราฟาเอลนินจาเต่า โหเจ๋งไปเลย เธอคิดวิธีกินพิซซ่าออกมาได้สุดยอดมาก นี่มันเจ๋งจริงๆ อ่ะ นี่แหละพิซซ่าของฉัน เฮ้ย มันไปไหนละโอ๊ย หล่นใส่ฉันพอดีเลย โอ้โห สถานการณ์พลิกผัน และดูตลกด้วย งั้นทีนี้ก็ถึงตาของแซม ต้องลองพิซซ่าของเขาแล้ว คิดอะไรออกบ้างไหม เขาจะกินพิซซ่าทั้งหมดได้ยังไง งั้นฉันจะกินพิซซ่าแบบนินจาเต่าเลโอนาร์โด ต้องหั่นพิซซ่าทั้งสิบชิ้นออกเป็นสองส่วน มาดูกันเลย ว้าว ชีสยืดสุดๆ สวยจัง ฉันพร้อมลองแล้ว อร่อย ฉันชอบแบบนี้ เจ๋งเลย ไมลี่ เธอกินพิซซ่าของเธอได้แล้ว จริงเหรอ เฮ้ย ฉันหิวมากเลย ฉันมีพิซซ่าหนึ่งร้อยชิ้น แน่นอน ฉันจะกินให้หมดแบบไมเคิลแองเจโล ใช้กระบองสองท่อน ฉันจะขึ้นไปที่หอคอยพิซซ่า โอ้โห สูงมากเลย ว้าว ฉันอยู่ถึงสูงสุดแล้ว งั้นก็มาลองกันเลย อ้าปากกว้างๆ และฉันกินพิซซ่าหมดภายในไม่กี่วิ นี่คือสถิติใหม่ของฉันเลยนะ สุดยอด โดนาเทลโลมาหาเราแล้ว ขอโทษนะแต่ว่าพิซซ่าหมดซะแล้วล่ะ เรากินหมดแล้ว ได้ยังไงกันนะ ฉันชอบพิซซ่านะ ว้าว นั่นมันโค้ก เจ๋งไปเลย แซมมีกระป๋องเดียว ไมลี่มีสิบกระป๋อง เจ๋ง แต่ฟีบี้มีโค้กหนึ่งร้อยกระป๋อง เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เจ๋งไปเลย แต่ว่าแซมจะได้เริ่มก่อน โอเค โอเค ฉันคิดไว้แล้ว งั้นก็เปิดกระป๋อง อืม แปลกจัง เปิดไม่ได้อะ ทำยังไงดี เราเข้าสิ โอ้ย ไม่นะ มันหักซะแล้วอะทำยังไงดีอะฉันจะดื่มแบบนี้แล้วกัน โอ้โห แซมทำกระป๋องทะลุแบบนี้เลยอะไม่คิดเลยว่าเขาจะโมโหขนาดนี้ เขาดื่มหมดแล้วงั้นก็ถึงเวลาไมลี่ดื่มโค้กสิบกระป๋องเร็วเข้า ฉันก็มีไอเดียดีๆเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะเอากรวยขนาดใหญ่มานี่แหละ และทีนี้ก็ครอบกระป๋องไว้ จากนั้น เทเข้าปากไปพร้อมๆกันเลย ว้าวอร่อยจังเลยอะอืม ฉันดื่มโค้กเยอะมากที่ดื่มได้ทั้งปี ใช่แล้ว เจ๋งทีนี้ก็ถึงตาของฟีบี้ โอ้โห จะเอาโค้กทั้งหมดนี้ไปทำอะไรดีนะ คิดออกแล้ว ฉันจะทำสายพานลำเลียงโค้ก โค้กจะไหลมาหาฉันเองและฉันจะดื่มมันทีละกระป๋อง กระป๋องแรก ต่อไป โอ้อร่อยจังเลยฟีบี้นี่เจ๋งมาก ฉันชอบนะฉันชอบโค้ก สุดยอดฮ่าสดชื่น โอ้งั้นเราจะลองด้วยอะไร ไม่มีทางทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันแล้วๆต้องทำยังไง โยกคันโยกสิแซมฮะ อ๋อฮะ โอ้ดูสิ มันเร็วมากเลยอะ อะไรเฮ้ยหยุดนะมันพุ่งมาใส่ฉันหมดแล้วไม่ ฟีบี้จะได้รู้ว่าอย่าเป็นคนโลภ ครั้งหน้าเธอต้องแบ่งให้เพื่อนกินด้วย ว้าวมันคือมัชเมลโล่เจ๋งมาก ทุกคนมีเหมือนกัน งั้นมาดูข้างในดีกว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากไมลี่ โอ้โหน่าเศร้า มัชเมลโล่แค่เดียว เจ้ามันไปทำอะไรล่ะ ฉันมีไอเดียแล้วฉันต้องการคุกกี้วางมัชเมลโล่ไว้บนคุกกี้แล้วก็มาประกบกันแบบนี้จากนั้นเอาเข้าไปในไมโครเวฟ รอให้มัชเมลโล่ละลาย เยี่ยมเลย มาลองชิมกัน กลิ่นหอมน่ากิน และก็ดูน่ากินมาก รสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อยจังเลยอะ สุดยอดแซมแล้วนายมีเท่าไหร่อะ งั้นก็มาดูกันเลย มีสิบชิ้นอ่ะงั้นก็โอเค ทีนี้เอาไม้เสียบยาวๆมาและก็เสียบมัชเมลโล่ทั้งหมดเข้าไป และจากนั้นเอาค้อนทอมาเรียกสายฟ้า และเราจะย่างมัชเมลโล่ให้ออกมาสวยๆโอ้โหดูน่าอร่อยมากงั้นก็มาลองชิมกันเลย อืม มาร์ชเมลโล่ยืดได้ดีจริงๆ แค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว นี่มันวิเศษไปเลยอะ งั้นตาฉันแล้วนะ ฉันกำลังหิวพอดี มาดูกันว่ามีมาร์ชเมลโล่กี่ชิ้น ต้องเยอะกว่าทุกคนแน่นอน มีหนึ่งร้อยชิ้น งั้นฉันจะกินมาร์ชเมลโล่สักชิ้นดีกว่าฮะ งั้นก็มาลองกันเลย ดูน่าอร่อย มาร์ชเมลโล่กองเป็นภูเขา ฉันไม่เคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อน ฉันนึกออกแล้ว ฉันชอบโกโก้มากๆ เอามาร์ชเมลโล่กับโกโก้มากินด้วยกัน มันเข้ากันได้ดีที่สุด ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปในโกโก้ให้ได้มากที่สุดเลยโอ้เจ๋งมาก สุดยอด ฮะ โอ้โห ฟีบี้เธอจะกินหรือว่าดื่มทั้งหมดได้จริงๆเหรอ นั่นโกโก้กับมาร์ชเมลโล่เยอะมากเลยนะ แต่ฉันว่าเธอคงทำได้ งั้นไปกันต่อ ว้าว นั่นไก่ เค เอฟ ซี และก็มันเผ็ดมาก ไม่นะ แบบนั้นทำลายทุกอย่างแน่ ไมลี่มีแค่ชิ้นเดียว เธอโชคดี ฟีบี้ได้สิบชิ้น อิ่มแน่ ส่วนแซมได้หนึ่งร้อยชิ้น ไม่จริงนะ นี่มันต้องเผ็ดสุดๆเลย งั้นฉันจะเริ่มก่อน โอ๊ย ลิ้นไหม้เลยค่ะ ไก่นี่เผ็ดมากๆ ฝันร้ายชัดๆ ฉันต้องกินไก่ให้หมดเร็วๆ เร็วเข้า เฮ้อเฮ้อเผ็ดจังเลย ไม่นะ ปากฉันร้อนมาก เฮ้ย หายแล้ว ใครต่อไปอะ ไม่นะ ตาฉันแล้ว นี่มันต้องยากแน่ๆ มันเผ็ดมาก ฉันเกลียดอาหารเผ็ด นี่มันฝันร้าย ฉันรู้สึกคลื่นไส้ ฉันต้องกินให้หมด เฮ้ย ฉันรู้สึกแย่ แย่ แย่จังเลย ปากฉันไหม้แล้ว เพื่อนๆหลบเร็ว ไฟต้องรุนแรงมากแน่ อย่าออกมาจากใต้โต๊ะจนกว่าเรื่องนี้จะจบ ฮะเมื่อกี้อะไรกันเนี่ย ฉันเหมือนมังกรเลย แต่ฉันไม่เป็นไร แซม ถึงตาเธอแล้ว ฉันเหรอ น่ากลัว โอ้ ไอเดีย เอาไก่มาแล้วก็ไปห้องน้ำกัน เรามาถึงห้องน้ำแล้ว ลงไปในอ่างอาบน้ำ โอ้รู้สึกดีจังเลย เจ๋ง ทีนี้เอาไก่มา และเราจะกินมัน ตั้งสติ ฉันทำได้โอ้เผ็ดจังเลย ต้องแช่น้ำให้เย็นลง โอ้ได้ผลจริงๆอะฉันสามารถกินไก่ทั้งร้อยชิ้นได้แน่ๆ โอ้โห แผนนี้อัจฉริยะมากแซม สุดยอดไปเลย แล้วสาวๆก็ตัดสินใจมานั่งซาวน่ากัน ส่วนเธอกินไก่ไปก่อน ใช่แล้ว แซมกำลังเผ็ดมาก แซมรีบหน่อย มีขาไก่ให้กินตั้งอีกเก้าสิบแปดชิ้นน่ะ ขอให้โชคดีนะ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย